6 เมตรเลย
ครับมาประกอบว่าวแอกยักษ์นะครับกับทีมงานนะครับ น้องโกโก้ น้องธันวาน้องปกป้องครับ นะครับ ครับกำลังจะประกอบนะครับก็ ครับคนประกอบนะครับทิศเอนะครับ วัด กับเตรียมวัด ไม่ใช่วัดมีพระสงฆ์นะครับวัดว่าวนะครับ
เอวเท่าเดิมนะ
เท่าไหร่
ยาวเท่าเดิม115เท่าตัวส้ม
ปีกลูกล่ะ ปีลูกกลางเท่าไหร่
เมตร เมตร 7
โอเคได้ผ่าน เอาปีกลูกมาบ่านู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวมัดก่อนถ่าย
เดี๋ยวที่เอจะมัดนะครับ ครับเราประกอบได้
เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยลงแล้วตากครับลงไงอะไรผม ได้ลงเล็กเลย ตากไว้เลยกันเชื้อรา
อย่างนั้นทำไมไม่ลงก่อนค่อยมัดมันง่าย
นะ
อย่าเพิ่งมัดเราไปลงก่อนไปทาก
ไม่มัดเป็นตัวอะไรง่าย
ง่ายที่ไหนมันพลิกยาก
นะ